ยพระวจนะคำของพระองค์กับ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนทรงตรัสผ่านในจิตใจจิตวิญญาณเป็นพระครูของเราเป็นผู้สอนเราให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นในพระวจนะคำของพระองค์และจะเป็นภาคปฏิบัติที่เราจะไปใช้ได้จริงๆด้วยพระองค์นะคะเราย่องเราฝากเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องครับ ในบทที่สิบสี่ เป็นเหตุการณ์ ต่อเนื่องจากบทที่สิบสาม หลังจากปัสกาหลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงล้างเท้า สาวก ทุกคนแม้กระทั่งยูดาส แล้วก็ เป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่อง ก่อนที่พระเยซูคริสต์ จะถูกอายัดในบทที่สิบแปดถ้าพี่น้องดูบทที่สิบแปดพระเยซูคริสต์ จะถูกอายัดโดยการนำของยูดาสจะนำทหารมานะครับแล้วก็พระเยซูคริสต์ก็สอนหลายเรื่องมากมายในบทที่สิบสามตอนท้าย พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำนายถึงการที่เปโตร จะปฏิเสธพระเยซูคริสต์ก่อนไก่ขันเนี่ยสามครั้งนะฮะและในบทที่สิบสี่ตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง ได้พูดถึง การวิตกกังวลของ สาวก อัครทูตทุกคนเนี่ยเขามีความวิตกกังวลถึง อนาคตมากว่า จะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นนะฮะจนถึงตรงนี้ในข้อที่ ยี่สิบสี่เนี่ยพระเยซูคริสต์ก็ยังสอนเขาต่อไปเพราะในความคิดของสาวกเนี่ย เขาคิดว่าพระเยซูคริสต์เป็น พระเมสสิยา ที่จะมาปลด ปกครองโลกปลดปล่อยอำนาจของโรมออกไปแล้วก็ ตั้ง ราชบัลลังก์เหมือนกับราชบัลลังก์ของกษัตริย์ดาวิดในโลกนี้ขับไล่อำนาจของโรมออกไปนะครับเขาไม่คาดคิดว่าพระเยซูคริสต์จะถูกตรึง ที่ ไม้กางเขนเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีคำสอนเหล่านี้ที่พระเยซูคริสต์สอน เขา ในข้อที่ยี่สิบสี่นะครับสำหรับวันนี้ชื่อเรื่องผมตั้งชื่อเรื่องว่า งานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรา งานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเราเป็นชื่อเรื่องนะครับประการที่หนึ่ง พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้ช่วยให้เรารักและประพฤติตามพระวจนะ ประการที่สอง พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงเป็นพระผู้สอนเราในทุกสิ่ง และให้เราระลึกถึงพระวจนะคำของพระเจ้า ประการที่สาม พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้มอบสันติสุข ของพระเจ้าแก่เราหรือว่าสันติสุขแท้แก่เราเราจะมาดูประการที่หนึ่ง พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้ช่วยให้เรารักและประพฤติตามพระวจนะในข้อที่ยี่สิบสี่นะครับ ข้อที่ยี่สิบสี่ขึ้นต้นมาเนี่ยบอกว่า ผู้ที่ไม่รักเรา ก็จะไม่ประพฤติตามคำของเรา และคำซึ่ง ท่านได้ยินนี้ไม่ใช่คำของเรา แต่เป็นพระวจนะ ของพระบิดาผู้ทรงใช้เรามาพี่น้องครับ เราจะเห็นว่า เหตุการณ์ต่อจากนี้เนี่ย อัครทูตสาวกเนี่ยยังไม่ได้ไม่ได้แสดงออกถึงความรัก ยังไม่ได้ ประพฤติตามพระวจนะ อย่างเกิดผล โดยเฉพาะอย่างที่ผมพูดไปแล้วอย่างเปโตรเนี่ย ท่านปฏิเสธพระเยซูคริสต์ถึงสามครั้งนะครับแล้วก็ไม่ใช่เปโตรอย่างเดียวจริงๆแล้วทั้งยอห์นทั้งยากอบ ทั้งโทมัสทั้งทุกคนเนี่ย ก็ยังไม่ได้แสดงออกถึงความรักการติดตามการเป็นสาวกการประพฤติตามคำของ พระเยซูคริสต์เมื่อพระเยซูคริสต์ถูกตรึงที่ไม้กางเขนเขาจึงกระจัดกระจายไปนะครับจนถึงวันที่ วันที่สามพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตาย ปรากฏกับเขาและพระเยซูคริสต์เสด็จสู่สวรรค์จนถึงวันเพนเทคอสต์ที่เขาได้รับการบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อัครทูตทุกคนโดยเฉพาะเปโตรแต่ไม่ใช่เปโตรอย่างเดียวทุกคนมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใหม่หมดและเขาแสดงออกถึงความรักและการประพฤติตามพระวจนะคำของพระเจ้าแสดงให้เห็นว่าการที่อัครทูตและสาวกเหล่านี้เนี่ยเขาจะรักและประพฤติตาม พระวจนะคำของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับการบัพติศมาในพระวิญญาณในวันเพนเทคอสต์นะครับแล้วเมื่อพระวิญญาณทำกิจในชีวิตของเขาเนี่ยจะเป็นเหตุให้เขาสามารถที่จะรักและประพฤติตาม พระวจนะคำของพระเจ้าได้ เพราะเหมือนกับกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสองนะครับบอกว่าฝ่ายผลของพระวิญญาณคือ ความรักผลของพระวิญญาณประการแรกคือความรักเพราะฉะนั้นความรักจะ เกิดขึ้นไม่ได้ เลยถ้าเราไม่มีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเราไม่รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเราไม่ติดสนิทกับพระเจ้าและพระวจนะคำของพระเจ้าจริงๆเราจะไม่มีผลของพระวิญญาณแล้วก็เราจะไม่รัก แล้วก็ไม่ประพฤติตามคำของ พระเยซูคริสต์ไม่สามารถทำตามพระวจนะคำของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประการที่หนึ่งในวันนี้ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้ช่วยให้เรารักและประพฤติตามพระวจนะคำของพระเจ้าตามผลของพระวิญญาณครับนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็น ผู้สอนเราในทุกสิ่ง และให้เราลึกถึงพระวจนะจะอยู่ในข้อที่ ยี่สิบหก ข้อที่ยี่สิบหกบอกว่า แต่องค์ผู้ช่วย คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ในข้อที่ยี่สิบห้าครับ ข้อยี่สิบห้าที่กล่าวว่าเราได้กล่าวคำเหล่านี้แก่ท่านทั้งหลาย เมื่อเรายังอยู่กับท่านหมายถึงว่าเวนี้พระเยซูคริสต์ยังอยู่กับ เหล่าสาวก แต่ในบทที่สิบแปดยูดาสกำลังมา และพระเยซูคริสต์กำลังจะถูกตรึงและหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อพระองค์ถูกตรึงวันที่สามเป็นขึ้นมาจากความตายวันเพนเทคอสต์พระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ก็คือข้อนี้เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่องค์ผู้ช่วย คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาใช้มาในนามของเรา จะสอนท่านทั้งหลายในทุกสิ่งนี่คืองานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ งานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเราในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะกระทำในวันนี้พี่น้องครับ ไม่เพียงแต่อัครทูตสาวกแต่เราทั้งหลายด้วยทุกคนในที่นี้พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ที่สอนเราเองในวันนี้ว่าเราควรจะทำสิ่งไหนและไม่ทำสิ่งไหนตามพระวจนะคำของพระเจ้าพระวจนะคำของพระเจ้าจะสำเร็จในเราพระวจนะคำของพระเจ้าจะสำเร็จในคริสตจักรเหนือเกล้าในพี่น้องทุกคนโดยการช่วยเหลือและการสอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราในวันนี้นะครับพระวจนะในข้อที่ยี่สิบหก อีกครั้งหนึ่งผมอ่านนะครับแต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ที่ช่วยเรา ให้เราประพฤติตามให้เรารักให้เราทำตามคำของพระเจ้าคำของพระเยซูคริสต์ที่พระเยซูคริสต์ทรงสั่งสอนนั้นเราจะไม่สามารถทำได้เลยถ้าเราปราศจากการช่วยเหลือขององค์พระผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรานะครับเมื่อเราได้รับบัพติศมาเมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะใช้มา ในนามของเราในพระนามพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์มาในเราประทับอยู่ในเรา จะสอนท่าน จะสอนเรา ทั้งหลายทุกคนไม่เว้นสักคนในคริสตจักรหนึ่งเก้า ทุกสิ่งไม่ใช่บางสิ่งพี่น้องหมายถึงว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์วันนี้พระวิญญาณของพระเจ้างานของพระวิญญาณจะสอนทุกสิ่ง แม้แต่เด็กๆที่ไปโรงเรียนการเรียนหนังสือนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะสอนในการทำงานในการประกอบอาชีพ ใน skill ในความรู้ต่างๆที่เราจะใช้นั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะสอนในการดำเนินชีวิตการชนะการทดลองเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกเรื่องทุกเหตุการณ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้สอนเราเองแต่วันนี้นะครับและให้ท่านระลึก และจะให้จิตใจของเราเนี่ยระลึก จิตใจของเราจะผูกพัน ถึงอะไรครับทุกสิ่งที่เราได้กล่าวไว้กับท่านระลึกถึงพระวจนะคำของพระเยซูคริสต์เราจะมีชีวิตที่ผูกพันติดสนิทอยู่กับพระวจนะคำ ของพระเยซูคริสต์โดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราคือความปลาบปลื้มใจใน พระองค์นะครับในองค์พระเยซูคริสต์ในพระวจนะคำของพระองค์ซึ่งเป็นผลของพระวิญญาณด้วยนี่คือประการที่สอง ประการที่สาม พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้มอบสันติสุขของพระเจ้าแก่เราในข้อที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบอกว่าเรามอบ สันติสุข ไว้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขนี้ก็เป็นผลของ พระวิญญาณนะครับฝ่ายผลของพระวิญญาณคือความรัก ความปลาบปลื้มใจสันติสุขสันติสุขมาจากพระเจ้ามาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ถ้าพี่น้องดูบริบทตอนนี้ อัครทูตสาวกยังไม่มีสันติสุขนะครับเขากระจัดกระจายจนกว่าเขาจะ ได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณและเขาถึงมีสันติสุขแท้ ที่มาจากพระเจ้ามาจากพระเยซูคริสต์ ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น มาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับทางพระเยซูคริสต์ผ่านทางพระพระวิญญาณบริสุทธิ์ และจริงๆแล้วในพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยเป็นไปได้เมื่อเราฟังพระวจนะคำของพระเจ้าเราจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและเรามีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีนะครับในพระวจนะคำของพระเจ้า เราให้ท่านไม่เหมือนโลกเป็นสันติสุขที่ไม่เหมือนกับโลกนี้ อย่าให้ใจ ของท่านวิตกและอย่ากลัวเลยแล้ว จิตใจของเราในวันนี้นะครับจะไม่มีความวิตกกังวลเลยเราจะไม่กลัวเลยเมื่อ เราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราเต็มล้นด้วย พระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่องานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ทรงกระทำกับเรานั้น พระองค์กระทำกับเราโดยการมอบสันติสุขแท้ของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ให้กับเราทั้งหลายโดยทางพระวิญญาณแล้วและเรามีผลของพระวิญญาณนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราด้วยนะครับถ้าสรุปเป็น สาม แอล ชื่อเรื่องในวันนี้คือ งานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรา แอล หนึ่ง ข้อหนึ่งงานของ พระวิญญาณบริสุทธิ์ในรัฐและพี่น้องหนึ่งเก้าทุกคนคือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงเป็นผู้ช่วยให้เรารักและประพฤติตามพระวจนะ L หนึ่ง ข้อสอง พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็น พระผู้สอนเราในทุกสิ่งและให้เราระลึกถึงพระวจนะคำของพระเจ้าตลอดเวลา L หนึ่ง ข้อสาม พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงเป็นผู้มอบสันติสุขแท้ของพระเจ้าให้กับเราพี่น้องครับ วันนี้เราทั้งหลายจึงมีสันติสุขแท้ของพระเจ้า ที่พระเยซูคริสต์ให้กับเราแล้วผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางผลของพระวิญญาณที่เกิดขึ้นในเราในคริสตจักรเหนือเกล้าเพราะฉะนั้นวันนี้จิตใจของเราจะไม่วิตกกังวลเราจะไม่กลัวเลยแม้ว่าสถานสถานการณ์ของโลกนี้จะเป็นยังไงนะครับเราจะไม่วิตกเราจะไม่กลัวเพราะ เราทั้งหลาย เป็นของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า มอบสันติสุขแท้ให้กับเราทั้งหลายแล้วนะครับ ขอพระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้สำเร็จในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรและขอมอบเวลาเลยครับผม
อาเมน เชื่อว่าเวลานี้งานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้สอนเราแล้วนะคะ ผ่านการเฝ้าเดี่ยวร่วมกัน พระวจนะคำเฝ้าเดี่ยวในวันนี้เริ่มต้นที่ความรักนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราไม่รักเราก็ไม่ประพฤติตามคำของพระเจ้านะคะ แต่เพราะว่าเราเริ่มต้นด้วยความรัก เราจึงได้ยินสิ่งที่พระบิดาตรัสกับเรา ผ่านพระวจนะคำของพระองค์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งทรงใช้มาในนามของพระเยซูนามเดียวเท่านั้นนะคะ และเช้าวันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนเราให้เข้าใจ สอนเราให้ระลึกถึง และสิ่งที่เราได้รับคือเป็นผลของพระวิญญาณ นั่นคือสันติสุขนะคะ และเราจะเช็คได้อย่างไรว่าเรามีสันติสุข เมื่อเราได้รับแล้ว ใจของเราจะไม่วิตก ใจของเราจะไม่หวาดกลัวนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวผ่านผู้ปกครองฉลองรัฐในเช้าวันนี้นะคะ ช่วงเวลาสุดท้าย ขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะ อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับเรายังอยู่ในบริบท จนถึงวันพรุ่งนี้ ก็คือพระเยซูกลับ ไปหาพระบิดา และประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์มาแทน คำสอนในเช้าวันนี้ก็ดีมาก นะครับยอห์นบทที่สิบสี่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด โดยเฉพาะข้อยี่สิบสี่และยี่สิบหก ยี่สิบสี่กล่าวว่าผู้ที่ไม่รัก เราควรจะใช้พระคำของพระเจ้า เอ็กซเรย์ตัวเรา สแกนตัวเรา นะครับง่ายที่สุด การเปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยนที่เรานี่ง่ายที่สุดนะครับเพราะ เป็นตัวเรา ดังนั้นผู้ที่ไม่รักพระเยซู จะไม่ประพฤติตามคำของเรา นะครับคนเราจะประพฤติเท่าที่เข้าใจ ดังนั้นขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานความเข้าใจแก่พี่น้อง ในมัทธิวกล่าวถึงเกิดผลสามสิบ หกสิบและร้อยเท่านั่นหมายถึงว่ามีความเข้าใจ และที่สำคัญก็คือคนยำเกรงพระเจ้าเท่าที่ประพฤติตาม จะรู้ได้อย่างไรว่าใครยำเกรงพระเจ้าเขาประพฤติตามพระคำของพระเจ้าหรือไม่ ยี่สิบหกพระวิญญาณจะสอนทุกสิ่ง ที่พระเยซูเคยสอนไว้นั่นหมายถึงว่าพระวิญญาณในตัวเราจะยืนยัน ในสิ่งที่พระเยซูสอน นะครับพระเยซูรับสิทธิอำนาจจากพระบิดา ถวายเกียรติยศ แก่พระบิดา พระวิญญาณบริสุทธิ์รับสิทธิอำนาจ จากพระเยซู สอนมนุษย์ให้รู้จักพระเยซู ประทานความเข้าใจในพระคำของพระเจ้า ตีความถูก ชี้ทางปฏิบัติสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดเราขอบคุณพระนามของพระองค์พระบิดาเจ้าทุกอวยพรแก่พี่น้องที่นี่ทุกท่านเราสิ่งหนุ่มยังขาดแคลนแต่คนที่แสวงหาพระเจ้าไม่ขาดของดีใดๆทั้งสิ้นสิ่งดีที่มาจากเบื้องบนพระเจ้าทรงประทานให้แก่ผู้แสวงหาพระนามของพระองค์อวยพรแก่ผู้ที่เรียน ผู้ที่ประกอบอาชีพงานทุกสาขาอาชีพและผู้ที่รับใช้จะเกิดผลขอบคุณพระบิดาเจ้าพระเจ้าครอบครองและก็ทำสิ่งใหม่ในชีวิตพี่น้องและจบลงด้วยสดุดีบทที่หกสิบสี่ข้อสิบกล่าวว่าให้คนชอบธรรมเปรมปรีในพระเจ้าและลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน